สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมแนะนำตัวก่อนกันผมเสด็จ บุนนาคนะครับปัจจุบันเป็น อุปนายกสมาคมนักข่าวและหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับ ผมดูแลในส่วนของฝ่ายสิทธิเสรีภาพของสื่อนะเพราะฉะนั้นงานในเรื่องของการดูแลเรื่องของสวัสดิการเรื่องของสวัสดิภาพของสื่อมวลชนวันนี้เนี่ยก็เป็นงานที่เราต้องดูแลกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วง ที่สถานการณ์ค่อนข้างร้อนแรงนะครับในช่วงนี้นะ อย่างที่ท่านเลขากล่าวมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ตั้งแต่ปี ห้าสาม ที่ที่เกิดเหตุการณ์นะครับแล้วช่วงนั้นเองเนี่ยผู้สื่อข่าวเองช่างภาพเองที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยก็ได้รับ บาดเจ็บนะฮะก็หลายคน นะครับก็แล้วก็มีการดูแลกันในส่วนนั้นไปแล้วทีนี้ ด้วยความที่ไม่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นอีกนะฮะเพราะว่า เมื่อ ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานี่นะครับ ก็เป็นการชุมนุมของทางเรียกว่าม็อบเสียอ้ายเนี่ยนะง่ายๆนะฮะ ก็เกิดเหตุที่เราเราไม่คาดคิดนะว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางสื่อมวลชนจะมีการกระทบกระทั่งกันขึ้นนะครับโดยที่สื่อมวลชนก็ถูก จะเรียกว่า ดึงหิ้วไม่ใช่อะไรทั้งสักสักอย่างหนึ่งเนี่ยเอาขึ้นไปบนรถห้องขังซึ่งก็มีการทำร้ายกันอะไรกันบ้างแต่โอเคประเด็นนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ทำหนังสือมาให้กับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ ในส่วนของข้อหนึ่งเรื่องของการดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงนะฮะเรื่องของการ ที่ผู้สื่อข่าวโดนทำร้ายก็อยู่ในกระบวนการของการสอบสวนอยู่นะครับตรงนี้ผมก็เดี๋ยวก็คงต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยคงเป็นเรื่องของข้อสามที่เราจะมาดูกันว่า เราจะร่วมกันอย่างไรที่จะไม่ให้เหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับเพราะว่าจากการประเมิน ก็เชื่อว่า ในปีนี้อาจจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นอีกแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะฮะก็ ที่เราส่งมาก็คือว่าวันนี้ได้มาคุยกันได้มาหาแนวทางร่วมกันนะครับว่าเราจะทำ ยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าทางสื่อมวลชนเองเนี่ยก็ได้คุยกันส่วนหนึ่งนะฮะว่าเราก็คงมีสัญลักษณ์ของเราที่จะแสดงตัวนะครับแล้วก็ในเหตุการณ์ณ ขณะนั้นเนี่ยต่อหน้าเนี่ยเรียกว่าคงต้องมีการประสานกันตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันแล้วก็ บางครั้งเนี่ยผมพูดตรงๆว่าเจ้าที่ตำรวจที่เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเจ้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่กรุงเทพอาจจะเป็นพื้นที่ห่างไกลหน่อยนะฮะแล้วก็ อ่าไม่คุ้นเคยกันกับทางกับทางผู้สื่อข่าว เพราะว่าถ้าเป็นตำรวจในพื้นที่หรือว่ายิ่งอ่าจะเป็นท้องที่หรือว่าจะเป็นกองปราบเองหรือว่าอะไรเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะคุ้นเคยกันนะเพราะว่านักข่าวที่เข้าไปทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักข่าวสายการเมืองบ้างสายอาชญากรรมบ้างนะครับ อ่าก็จะคุ้นเคยกันส่วนหนึ่ง แต่ว่าพอมาวันวันวันที่เกิดเหตุเนี่ยอ่าเรียกว่าคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องนะฮะก็ ตรงนี้ก็คงต้องว่ากันต่อไปนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องมาดูว่าเราจะ อ่า ผมคงไม่ใช้คำว่าออกระเบียบนะฮะนะพี่เพราะว่าคำว่าออกระเบียบเนี่ยบางทีเนี่ยเราในฐานะของสื่อมวลชนในฐานะขององค์กรวิชาชีพตรงนี้เนี่ยเราคงไปออกระเบียบบังคับให้กับผู้สื่อข่าวทั้งหมดเนี่ยคงไม่ได้ นะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นสมาชิกของสมาคมก็จริง แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับเราคงออกเป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกันอย่างที่อ่า ทางทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้หัวมานะฮะว่าหารือแนวทางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน อย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เราจะมีแนวทางยังไงกันบ้างเนี่ยเพื่อจะอ่าหา อ่าความปลอดภัยนะฮะให้กับเราทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็คงต้องคุยกันนะฮะเดี๋ยวลองลองหารือกันดู